สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ว่าคำคล้องจองนะมันเป็นยังไงคำแบบไหนจึงเรียกว่าคำคล้องจองลูกนะคะคุณครูก็จะมีตัวอย่าง ให้ดูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกคิดนะคะ ว่าคำไหนนะมันคล้องจองกันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันเลยลูก คำคล้องจองคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกันนะคะ และถ้ามีตัวสะกดจะต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะลูก เช่นคำว่านก ตก บก พก ลกนะคะ เป็นคำสัมผัสคล้องจอง เพราะว่าผสมด้วยสระโอเหมือนกัน และมาตราตัวสะกดก็คือแม่กกเหมือนกันนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่าใบ ใส่ ไล่ ให้ ไว้ อันนี้ก็คล้องจองกัน เพราะว่าผสมด้วยสระไอเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะนำเสนอรายละเอียดของคำคล้องจองให้นักเรียนได้ฟังนะคะ คุณครูได้เชิญพี่หญิงไทยนะคะ ที่มีความรู้เรื่องคำคล้องจองนะลูก ได้มาอธิบายให้นักเรียนฟังอย่างละเอียดนะลูกนะ เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะ น้องๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กล้าวกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ทำการบ้านวิชาภาษาไทยครับ แต่เกล้าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยครับ
กล้าวไม่เข้าใจเรื่องอะไรล่ะ
เกล้าไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำคล้องจองอะครับ
ไม่ยากเลยกล้าว เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะ คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองในคำประพันธ์เรียกว่าสัมผัส ซึ่งคำคล้องจองนั้นมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน แบ่งออกเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์และคำคล้องจองสี่พยางค์ เรามาเริ่มดูกันที่คำคล้องจองประเภทหนึ่งพยางค์ก่อนเลยนะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียว มีเสียงสระเดียวกัน มีมาตราตัวสะกดเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ คำคล้องจองประเภทสองพยางค์นั้น คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะสัมผัสกับคำแรกของกลุ่มคำถัดไป หากเป็นกรณีที่กลุ่มคำคล้องจองประเภทสามพยางค์และสี่พยางค์นั้นคำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะสัมผัสกับคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำถัดไปจ้า
กล้าวยังไม่ค่อยเข้าใจเลย พี่กิ่งยกตัวอย่างคำคล้องจองให้กล้าวฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังทีละประเภทนะเริ่มกันที่ประเภทหนึ่งพยางค์ก่อนเลยแล้วกัน ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็เช่นลิงยิง คำว่าลิงจะคล้องจองกับคำว่ายิง คำว่าวิ่งกลิ้งคำว่าวิ่งจะคล้องจองกับคำว่ากลิ้ง คำว่าหญิงจริง คำว่าหญิงจะคล้องจองกับคำว่าจริง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันต่อเลยนะ ก็เช่นบาปบุญคุณโทษคำว่าบุญจะคล้องจองกับคำว่าคุณ คำว่าตอบแทนแฟนเพลงคำว่าแทนจะคล้องจองกับคำว่าแฟน นักเรียนเขียนอ่านคำว่าเรียนจะคล้องจองกับคำว่าเขียน ต่อมาเรามาดูคำคล้องจองประเภทสามพยางค์กันนะ ตัวอย่างเช่นคำว่ามีความรู้เชิดชูเราคำว่ารู้จะคล้องจองกับคำว่าชู ทำความดีมีน้ำใจคำว่าดีจะคล้องจองกับคำว่ามี คำว่าคำสอนพ่อขอจำไว้คำว่าพ่อจะคล้องจองกับคำว่าขอ
พี่กิ่งแล้วคำคล้องจองประเภทสี่พยางค์ล่ะครับ
ได้จ้าเรามาดูคำคล้องจองประเภทสี่พยางค์กันต่อเลย ก็เช่นคำว่าตักข้าวใส่จานงานบ้านมากมายคำว่าจานจะคล้องจองกับคำว่างาน กล้าวลองช่วยพี่คิดสิว่ามีคำคล้องจองอะไรอีกบ้างที่มีสี่พยางค์
คำว่าเจ้าแมวน่ารักมันทักทายฉันคำว่ารักจะคล้องจองกับคำว่าทักครับ
กล้าวเก่งมากจ้า และตัวอย่างสุดท้ายคำว่าลำบากตรากตรำทำมาค้าขายคำว่าตรำจะคล้องจองกับคำว่าทำจ้า
กล้าวเข้าใจแล้วล่ะครับพี่กิ่ง
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ ว่าคำคล้องจองเป็นยังไงบ้าง มีลักษณะยังไง มีคำไหนบ้างที่เป็นคำคล้องจองกันนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนมาฝึกนะคะ การร้องเพลงลูกเพื่อจะได้จำคำคล้องจองได้อย่างแม่นยำนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ เพลงอะไรนะ ติดตามกันเลยลูก
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คำคล้องจองนั่นนาไม่ยากมีหกอย่างนี้เด็กๆทั้งหลายจงจำขึ้นใจ พยางค์เดียวใสไฟไม่ไหนใครและอันต่อไป คือสองพยางค์ลมลุกคลุกคลานดีสีตีเป่า สามพยางค์ให้เข้าใจนี่ไงเล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม แล้วยังมีสี่พยางค์ดังนี้จำได้ไหมเรือล่มในหนองทองจะไปไหนจงเป็นคนไทยจิตใจงดงามมาโอ้ยในคำขวัญและสุภาษิต คติเตือนใจปริศนาคำทายอย่างเช่นความรู้คู่คุณธรรม และคำสัมผัสในบทร้อยกรองดังที่กล่าวมาทั้งหลาย หนูหนูจงจำให้ดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนเนื้อหาของคำคล้องจองไปแล้วว่าคำคล้องจองคืออะไรนะคะเพลงซึ่งทำให้นักเรียนได้จดจำคำคล้องจองได้อย่างแม่นยำนักเรียนก็ฟังไปแล้วนะคะคุณครูก็จะมาสรุปเนื้อหาของคำคล้องจองว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะคำคล้องจองก็คือคำที่ประสมด้วยสระตัวเดียวกันนะลูกแล้วก็ถ้ามีตัวสะกดนะคะตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเดียวกันด้วยนะคะเช่นคำว่า แพรวนะคะสระแอ นะคะผสมด้วยสระแอแล้วก็ตัวสะกดคือแม่ เกิลนะคะแพรวกับแมวนะคะแมวผสมด้วยสระแอแล้วก็สะกดด้วยตัวสะกดมาตราแม่เกิลเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำสองคำเนี้ยแพรวกับแมวเนี่ยมันจะคล้องจองกันนะลูกคุณครูก็ขอฝากไว้ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเพื่อให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนนะคะเกี่ยวกับคำคล้องจองนะคะลูกตั้งใจทำนะคะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ กลับไปฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนก็จะทำเรื่องคำคล้องจองได้แล้วคุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ